รีวิวเที่ยวยุโรป EP 9 มาแล้วค่ะ EP นี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กัน สวิตเซอร์แลนด์1วันทำอะไรได้บ้างเราเริ่มต้นวันก็บ่ายโมงแล้วนะคะ
วันนี้
เราออกเดินทางด้วยรถไฟเป้าหมายของเราวันนี้คือการไปปิกนิกที่ทะเลสาบโอชินไม่รู้ว่าออกชื่อถูกไหมนะคะ
ไป นี่
แต่ว่าเรามาตามรีวิวทางเข้าก็สวยอลังการมากแดดๆแบบนี้แต่ว่าเดินชิลได้เลยนะคะ
แค่ มาก
พอไปถึงเราก็จะใช้กระเช้าในการขึ้นไประหว่างทางก็คือ
ไป
10 เต็ม 10 ไปเลยจ้าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ใครได้มา
ก็บอกเลยว่าจุดหมายตรงนี้บอกเลยว่าต้องมากิจกรรมเขามีให้ทำเยอะมากนะคะ
จะ
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเครื่องเล่นหรือว่าการนั่งปิกนิกเล่นตัวนี้คือให้ก้อยเล่น
นี้
10 ล้อก็เล่นได้ค่ะ เพราะว่าวิวคือสวยมากมาที่นี่นะคะ
ใครจะ
ก้อยแนะนำให้เผื่อ 1 วันไปเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีเดินป่าด้วยมารอบหน้าแก้มือนะคะ
มา
ก็จะอยู่นี่ทั้งวันเลย ไม่ว่าจะเล่นเครื่องเล่นหรือว่าเดินไปรอบๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งปิกนิกกินอาหารชิลๆสามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยค่ะยกให้ที่นี่เป็นที่ประทับใจอีกที่เลยนะคะ
รอบ ค่ะ
ถ้าใครที่จะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็จะแนะนำที่นี่แน่นอน มีกิจกรรมพายเรือด้วยนะคะ
นี่จะ
ถ้าใครหากมาแล้วมีเวลาก็สามารถพายเรือได้เลย
สำหรับ
พวกเราวันนี้นะคะ เวลาไม่ค่อยมีนะคะ พอมาถึงก็นั่งชิลจิบจิบเครื่องดื่มไปพลางๆนั่งชิลสักพักก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางกันลงเขา
พอ รับ
บ้านไปยังที่พักของเรานะคะ บรรยากาศก็คือดีมากๆมีประสบการณ์นอนรถนอนแบบนี้บ้างคะนี่คิดว่าถ้ารอบหน้าอยากไปแบบนี้บ้างรวยขอให้ถูกหวยซื้อหวยก่อนกลับบ้านจ้า
ใคร ให้